บ้านแบบไหนเหมาะกับการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ บ้านออฟฟิศสำนักงาน ร้านอาหารที่ใช้ไฟกลางวันเยอะๆนะคะโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าบ้านใครเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่มีพ่อแม่อยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มวัยพวกเกษียณแล้วใช่ไหมคะ อยู่บ้านเป็นแม่บ้านนะคะ หรือว่าวัยทำงานเนี่ยนะคะทำงานอย่างเช่น work from home อยู่ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารเนี่ยที่ใช้ไฟช่วงกลางวันเยอะๆนะคะ ก็คือจะเหมาะมากนะคะกับการใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ในเรื่องการช่วยประหยัดค่าไฟลดค่าไฟได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็น off grid เนี่ยสามารถที่จะช่วยลดค่าไฟประหยัดไฟ และ off grid เนี่ยมีแบตเตอรี่สำรองใช่ไหมคะก็คือสามารถที่จะช่วยนะคะประหยัดไฟสำรองไฟในช่วงไฟดับได้อีกนะคะ และในเรื่องไฟตกก็ยังสามารถที่จะรองรับได้นะคะ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยของ Dr. Green นะคะ รองรับไฟตกได้ด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมองหานะคะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องโซลาร์เซลล์อยากจะปรึกษาสอบถาม อยากจะได้คำแนะนำดีๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะกับ Dr. Green ได้ สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ จะเป็น ID Line @drgreen ได้เลยค่ะ